เริ่มแล้วเด้อ
เอาถือ ถือนี่
อ้าวค่ะ สวัสดีค่ะ เอาคือเป็นแสงแดดแสงหยังแท้น้อมื้อนี้มาอัดคลิปเด้อค่ะเด้อ อันอัดคลิปอันเก็บดอกผักติ้ว แม่แอวเด้อพี่น้อง <laughs> จับดีๆเด้อนั่นแม่แอวแล้วมาสิมาอันเก็บไอ้ดอกผักติ้วไปต้มใส่ปลาแม่พี่น้อง
มันขึ้นสูงโพดพุ่นล่ะ
มันนั่นกำลังสิปงพอดีพอดี
ต้องห้านลงล่ะนี่
นี่แล้วเลยว่าอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะสมัยโบราณเฮาเด้พี่น้องนี่ สมัยเก่า สมัยเก่าแต่กี้ สันผู้ใดมีสันสันฮอดนานา ฤดูกาลเนาะเขาเอิ้นสิเอาไปใส่ต้มปลาหรือต้มไก่มันสิแซ่บแซ่บไหมคะพี่น้อง สมัยอันหมู่แม่เป็นเด็กน้อยแล้วว่าเนาะพ่อแม่เพิ่นไปหามาแต่พูนทางป่าโน่นสาดโน่นจิกไกลๆพุ่นน่ะ พระเจ้าจังใดมาเด้บาทที่นี่ก็เลยเอามาปลูกซั่นเด้พี่น้องคะ เอาผักติ้วมาปลูกก็เลยได้กินได้บาทนี่ <laughs> แม่แอวแล้วเลยเอิ้นเอาแม่แอวมาเก็บ เก็บเอาไปฝากตาฝากยายฝากพี่ฝากน้องนำพุ่นน่ะ หลายอยู่บ่ทันให้มันบาน บ่ทันได้ให้มันบานคักเอาบานซ้ำพอดีไหมคะ เอาบานพอดีพอดี บันไดก็ได้มาจากแม่แอวนั่นล่ะ เพิ่นน่ะ ตัดลงเลยค่ะพี่น้องนี่ถ้าว่าตัดลงมันสิต้นบักใหญ่ แล้วก็เลยตัดลงก็เลย ได้กินสุปีนละหาฝนลิ้นมา ได้กินสุปีสุปีให้มันสูงขึ้นก็ตัดลง มันก็อยู่ไกลๆนี่ไหมค่ะอันอยู่ไกลๆเถียงนา <laughs> เถียงนาพะนะ มานอนอยู่เถียงนาไหมพี่น้องคะ ก็เลยอันมีบ่ได้มีกินสุอย่างดอกอันบ่ได้ปลูก โอ้ยค่ายากค่ายากนำงัวอยู่แม่แอวแล้วก็ ยากอันกิจการลาวหลายอย่างหลายแนวก็เลย ปลูกเล็กๆน้อยๆล่ะค่ะนำบ้านนอกคอกนาเฮานี่ล่ะ พุ่นน่ะต้นบักขนุนก็มีเด้พี่น้อง ทางพุ่นก็ เป็นนาปังเขาเจ้า เฮ็ดมีน้ำคลองเฮ็ดนาปังแม่จ้า เอาแค่นี้เนาะ เอาแค่นี้ละ เอาแค่นี้ละเบิ่งซ้ำนี่ละจักนาทีละบุ
บ่ซุปเฮ็ดหยังเมนูอยากบอกใบคิววันเฮ็ดจังได
บ่บ่ได้ถามเพิ่นดอกค่ะถ่ายรีวิวให้เบิ่งซื่อๆค่ะโอ้ยแสงแดดค่ะ เอาสิลงคลิปแล้วเด้อค่ะเด้อ อัน ก็กดไลค์กดอันซับตะไคร้ให้แม่แอวนำแหน่เด้อค่ะฝากช่องนำแหน่เพื่อสิเป็นกำลังใจ ให้ลาวนั่นล่ะทำคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะเดี๋ยวสิลงไลฟ์แล้วกดตรงใดเนาะบาดนี้พี่น้องค่ะ
กดปุ่มแดงๆนั่นล่ะ
ปุ่มแดง
กดปุ่มกลางๆอ่ะนะ
กลางกลางพะนะ เอามันมันหยุดไปเนาะนี่ ยายเบิ่งดูมันหยุดหยุดไป
บ่ละเนาะเจ้าบ่กดเนาะ